สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่ม กุนซือคนใหม่เรียกตัวเอริวันเกนิแย่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกโอกาสมาแล้วเปาโลฟอนเซกานะครับกุนซือคนใหม่ของโอลิมปิกลียงคุมทีมซ้อมวันแรกได้เรียกตัวเอริวันเกนิแย่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในทันทีพร้อมนักเตะใหม่อย่างเตโกอามันดา ก่อนที่จะบินเก็บตัวเข้าแคมป์กับทีมชาติไทยรุ่นอายุ ยี่สิบ ปีเต็มลุยสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่จะเปิดฉากขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่ประเทศสหรัฐประชาชนจีนนะครับโหดสุดๆนะครับสุดยอดไปเลยนะฮะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่ายังไม่ถึง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์เลยนะครับโอ้โหก็ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้วนะครับขนคิงลุกยาบยาบเลยนะครับท่านผู้ชมโหดจริงๆนะเรามาติดตามกันนะครับว่าอริวันกานิเย่จะมีเส้นทางเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคนแรกและเป็นเด็กไทยคนแรกที่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียงนะครับรอเชียร์ครับแบบนี้สู้ๆนะครับอริวันกานิเย่ก่อนเข้าแคมป์ทีมชาติไทยถือว่าเป็นข่าวดีของเรานะครับก็ต้องบอกว่าแบบนี้ครับหน่วยก้านดีนะฮะคนนี้เป็นตัวแบกแน่นอนนะฮะ ด่วนลูกครึ่งไทยเนื้อหอมนะครับทีมหัวตารางลีกสูงสุดกรีซจ้องคว้าตัว แก๊งลูกครึ่งไทยเนื้อหอมสุดๆนะครับหลายทีมในยุโรปล่าลายเซ็น สปอร์ตเอ็กเพรสนะครับสื่อของสวีเดนรายงานมาว่าสโมสรอาริสเทซาโรนิกาทีมหัวตารางในลีกสูงสุดของกรีซจ้องคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ชัดชัยทองละเอียด ปีกเทพลูกครึ่งไทยสวีเดน ในรายงานระบุไม่เพียงแต่ทีมหัวตารางลีกสูงสุดของกรีซที่ต้องการตัวอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดเท่านั้นแต่ก็ยังมีหลายทีมในลีกสวีเดนต้องการลายเซ็นนักเตะลูกครึ่งไทยรายนี้ด้วย สำหรับอเล็กซานเดอร์ชัดชัยทองละเอียดนะครับ ปีกลูกครึ่งไทยสวีเดนในวัย สิบเก้า ปีมีเชื้อสายจากฝั่งคุณแม่เป็นชาวจังหวัด ปราจีนบุรีฤดูกาลที่ผ่านมาอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดลงสนามกับต้นสังกัดลีกสูงสุดของสวีเดน ไปทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ เกมทำได้ สาม แอสซิสต์และเคยถูกติดทีมชาติสวีเดนชุดอยู่ ยี่สิบ ปีมาแล้วโดยเรียกเข้าแคมป์เก็บตัวไปแล้วด้วยนะฮะสุดยอดไปเลย โด่งดังอีกคนหนึ่งนะครับยอดเยี่ยม ด่วนเดอะดุกโพสต์ส่งสัญญาณธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรขึ้นชุดใหญ่ทีมชาติไทย น่าจะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ เดอะดุกปีวงผิวอ่อนนะครับกองหน้าระดับตำนานทีมชาติไทยโพสต์ภาพของเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร มิดฟิลด์จอมทัพราชันมังกรราชบุรี เอฟซีซึ่งตอนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงอย่างสุดๆพร้อมเปิดเผยว่าตนเตรียมเดินทางไปส่องฟอร์มนักเตะไทย ในเกมไทยลีกคู่ระหว่างราชบุรี เอฟ ซี พบกับลำพูนวอริเออร์ในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ โดยเดอะตุ๊กนะครับระบุข้อความว่าได้รับมอบหมายจากท่านดร.ชาญวิทย์ผลชีวิน อุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและประธานเทคนิคให้ผมไปดูเกมไทยลีกคู่ระหว่างราชบุรีกับลำพูนเพื่อดูฟอร์มนักเตะไทยโดยเฉพาะเจ้าหนุ่มน้อยคนนี้ที่มีชื่อว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรที่หายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามได้อย่างต่อเนื่องและได้ข่าวว่าฟอร์มกำลังดีครับ ท่านี้เจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเคยผ่านการเล่นในระดับลีกสูงสุดในทีมเยาวชนพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้ต้องเขาหายหน้าหายตาไปพักใหญ่ๆในสีเสื้อทีมชาติไทยโดยก่อนหน้านี้เจ้ากัน เคยสวมปลอกแขนกัปตันทีมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีลุยศึกชิงแชมป์เอเชียมาแล้วและครั้งนี้มีโอกาสสูงที่แฟนบอลชาวไทยจะได้เห็นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ยุคมาซาดะอิชิเป็นครั้งแรกชุดลุยสู้ศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกที่จะเปิดฉากขึ้นในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับโหดสุดๆไปเลย ด่วน ดันดียูไนเต็ดประกาศปล่อยยืมตัวมิดฟิลด์ลูกครึ่งไทย สโมสรดันดียูไนเต็ดนะครับทีมชั้นนำในศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกประกาศอย่างเป็นการปล่อยยืมตัวสกอตคอนสเตเบิลมิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์ ร่วมทีมสเตอร์ลิงอัลเบียนทีมในระดับดิวิชั่นสี่ของสกอตแลนด์ ไปเล่นแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลสำหรับสกอตคอนสเตเบิลมิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์ในวัย สิบเจ็ด ปีเท่านั้นถือเป็นลูกครึ่งไทยบนเวทียุโรป โดยทีมชาติไทยต้องเร่งดำเนินการทับทามมาร่วมทัพด่วนเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางมิดฟิลด์ตัวรับรวมทั้งยังเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้ดีด้วยนะฮะ คนนี้อย่าพลาดนะครับ ด่วน บี จี Sport เดินหน้าหนุนช้างศึก สู้เอเชียคัพรอบคัดเลือก เป็นข่าวดีอีกแล้วประกาศเป็นผู้สนับสนุนหลักทีมชาติไทยต่อเนื่องตั้งเป้าพาทัพช้างศึกทะยานสู่รอบสุดท้าย บี จี Sport นะครับภายใต้กลุ่มผู้บริหารของบางกอกกลาสสานต่อภารกิจ ประกาศเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการให้กับฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่และรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีโดยจะให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายที่พักสนามฝึกซ้อมและการเดินทางเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี อาเซียนคัพ รอบคัดเลือกที่จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ คุณกิติศักดิ์เจรภาสุขสกุล Executive Director of บี จี Sport กล่าวว่านับเป็นปีที่สองติดต่อกันที่กลุ่มบริษัทบางกอกกลาสได้เข้ามาสนับสนุนทีมชาติไทย เราเชื่อมั่นว่าการสนับสนุนในครั้งนี้จะช่วยผลักดันให้ทีมชาติไทยสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย บี จี Sport พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนฟุตบอลทีมชาติไทยไปถึงเป้าหมายที่หวังเอาไว้การสนับสนุนจาก บี จี Sport ในครั้งนี้ถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลชาวไทยที่กำลังรอคอยทัพช้างศึกกลับมาพังงานในระดับเวทีเอเชียอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจริญศักดิ์เผยโอกาสการลงเล่นเบียดแย่งลูคัส ความเคลื่อนไหวของเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรนะครับปีกขวาดีกรีทีมชาติไทยของเราที่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวจากบีจีปทุมซบเซซูโอซาก้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นี้เผยถึงโอกาสและเป้าหมายของตนที่จะได้สัมผัสเกมลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก ดาวเตะจังหวัดกาญจนบุรีในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเพิ่งเสร็จสิ้นการลงเล่นปรีซีซั่นกับเซซูโอซาก้าโดยเจ้าตัวได้กล่าวถึงโอกาสการลงเล่นเจลีกครั้งแรกที่มาด้วยความคาดหวังของแฟนบอลชาวไทยเพราะปีนี้เป็นคนเดียวที่อยู่ในลีกสูงสุดนี่คือดีลที่เซโซต้องการครับเพราะว่าปาปาสเฮดโค้ชเขาเคยเห็นผมลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาเพราะตอนที่เขาคุมบุรีรัมย์ผมเคยยิงได้หนึ่งลูกและกับหนึ่งแอสซิสต์ทำให้ปาปาสจำผมได้ตอนย้ายมาเซโซเขายังแซวผมเลยว่าคุณยิงทีมผมนะผมคิดว่าเป็นตำแหน่งที่เขาขาดและต้องการพอดีตอนที่มีข้อเสนอเข้ามาผมก็รีบตอบในทันทีโดยไม่ต้องคิดอะไรเลยล่ะครับเจ้าเต้เปิดเผยผ่านบัฟฟลัสเวย์ ในทุกๆปีเราก็จะมีนักเตะไทยไปเล่นในเจลีกมาตลอดปีก่อนนะครับก็มีเช็คสุรโชคโสรชาติและบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาปีนี้มาก็เป็นผมต้องแบกรับความกดดันตรงนี้เอาไว้ให้ได้รูปแบบของการเซ็นสัญญาก็คือการยืมตัวสัญญาหกเดือนแรกบวกกับออปชั่นขยายเพิ่มเติมได้อีกหกเดือนครับถ้าเราได้โอกาสและโค้ชก็โอเคก็อาจจะได้อยู่จนจบฤดูกาลครับแล้วค่อยคุยกันเรื่องสัญญาฉบับใหม่ส่วนการฝึกซ้อมในรูปแบบก็ไม่ต่างกันมากนักกับบ้านเราแต่คนญี่ปุ่นเขาจะดุดันและจริงจังในการซ้อมมากครับเขาก็เข้าบอลแบบไม่มีความเกรงใจไม่ว่าจะต้องเกรงใจรุ่นพี่หรือรุ่นน้องพอซ้อมแบบนี้พอต้องแข่งจริงก็ทำให้เราทำผลงานได้ดีครับซ้อมเป็นซ้อมหนักเป็นหนักจบเกมทุกคนค่อยมาขอโทษกันช่วงปีสั้นที่ผ่านมาก็ถือว่าหนักครับเริ่มปรับตัวได้แล้วครับส่วนการลงเล่นของผมนั้นก็อยู่ที่คนแหละครับและการแข่งขันภายในทีมมากกว่าครับใครซ้อมดีก็ได้ลงเล่นใครไม่ดีก็ซ้อมทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปครับ โอเคผมอาจจะมาใหม่แต่ผมก็อยากทำให้เห็นว่าคนไทยก็มีศักยภาพเหมือนกันเป้าหมายของผม ในหกเดือนนี้ก็อยากจะมีชื่อเป็นตัวสำรองในทุกๆแมตช์แล้วค่อยมองถึงการลุ้นเป็นตัวจริงครับสิ่งสำคัญก็คือการซ้อมต้องทำให้เต็มที่ครับส่วนการส่งรายชื่อในเจลีกได้แค่สิบแปดคนต่อหนึ่งเกม ตอนนี้ตำแหน่งเดียวกันกับผมก็คือลูคัสเฟอร์นันเดสคนเดียวครับที่ผมได้ยินมาคือโค้ชจะไว้วางใจในตำแหน่งละสองคนในใบรายชื่อจะใช้แน่นอนแต่จะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองก็ต้องดูต่อไปอีกทีครับผมคิดว่าผมไหวและพร้อมสู้ครับเจ้าที่กล่าวปิดท้ายเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ